สว่านไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจาก Bosch ครับ GSB สิบแปด วี หกห้า นะครับ แล้วก็ GSR สิบแปด วี หกห้า นะครับ มีอะไรมาใหม่บ้าง รอดู รุ่นของเขาครับ GSB สิบแปด วี หกห้า ของเขานะครับ หกสิบห้า ในย่อมาจาก หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้สามารถทำแรงบิดได้ถึง หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ อัปเกรดความแรงนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Heavy Duty สามารถใช้งานได้อย่างหนักเลย รับประกันนานด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศมาเลเซียนะครับ นี่ครับ Made in Malaysia GSB สิบแปด วี หกห้า แล้วก็ GSR สิบแปด วี หกห้า นะครับ ต่างกันที่ GSR สิบแปด วี หกห้า นะครับ จะมีเป็นฟังก์ชันเจาะอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเขาก็จะสั้นลงเพราะว่าเขาตัดระบบตัวกระแทกออกไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับ GSB สิบแปด วี หกห้า นะครับ มาพร้อมกับ สาม ระบบครับ มีเจาะขันเจาะกระแทกนะครับ ปรับแรง บิดได้นะครับ ยี่สิบ ระดับนี่นะครับ แล้วก็หัวชักเขาเป็นแบบเหล็กนะ ปรับได้ สอง เกียร์นะครับ ตัวนี้ถอยเข้าถอยออกนะครับ มีสวิตช์แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะที่ฟีเจอร์สำคัญสำหรับเครื่องรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ kickback ด้วยระบบ kickback เห็นไหมครับ สีเขียวนี่บ้าช่วยกันข้อมือเราได้นะครับ ไม่ให้แบบได้รับบาดเจ็บเกิดจากการสะบัดนะครับ หรือว่าถ้าใครไปเจาะแล้วต้องการแบบเจาะรูใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ สามารถปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ก็จะปิดตัวนี้กดหนึ่งทีจะเป็นสีเหลือง ฟังก์ชัน kickback ก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าทำงานก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็นี่แล้วก็ปล่อยมือก็กดทำงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับ มีไฟ แอล อี ดี สองดวงนะครับทำไมต้องมี สอง ดวงนะครับ เวลาเราใส่ดอกบางทีเจาะอย่างเงี้ยนะครับ เราไปเจาะกับกำแพงใช่ไหมถ้ามีดอกเดียวเนี้ยมันจะเป็นเงานะเรามองไม่เห็นตัวนี้ก็จะยิงขึ้นมานะครับทำให้เรามองเห็นดอกสว่านได้แล้วเจาะรูได้อย่างแม่นยำ body ของเขานะครับรองรับให้จับกระชับมือขึ้นนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับยางแล้วก็มีการเซาะร่องทำให้เราจับได้แบบกระชับนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีลูกยางนะครับขึ้นมากั้นตรงนี้จะสูงกว่าตัวโลโก้นะครับ เวลาเราวางเครื่องเนี่ยกับพื้นนะครับ จะชนลูกยางก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้แบบไม่ลื่นไหลด้วย แล้วก็ตรงนี้ไม่เป็นรอยด้วย ตัวนี้นะครับเราเอาเข้ามา สอง แบบนะครับจะเป็นแบบโซโล่แล้วก็แบบชุด kit นะครับ แบบโซโล่นะครับจะมาเป็นเครื่องเปล่า เครื่องเปล่านะครับ พร้อมกล่อง L case นะครับ แล้วก็จะมีคลิปติดตรงนี้นะครับ ไว้ห้อยกระเป๋าตรงนี้ได้ ส่วนชุดเซตนะครับจะมาพร้อม สิบแปด โวลต์ สอง แอมป์ สอง ก้อนนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ แล้วก็มาในกล่อง L case นะครับ